สวัสดีครับ
Ask for your cooperation
วันนี้เราก็
to measure body temperature before entering store.
จะมา เล่นตู้เซเว่นกัน
For customer who has high body temperature from thirty-seven point five
เราจะทำยัง ไง
อันไหน
Celsius,
เอาไหน ดีเอาไหนดี
will be asked to wait at the designated area outside the store.
อะไรกูคิดอะไรของนั้นอะ
Keep a distance of at least one
ให้น้องเขาก่อนนะน้องเขามีอะไรใน
อ่า
meter away from others while in store.
ใจเอาเลย นี่ยังไม่รู้เลยจะเอาอะไรค่ะ
อ่า
Wear face mask at all
ยังลังเลอยู่เลย
อ้าวเดี๋ยวเราให้น้องเขา
times.
อ่ะดูพี่
ทดลองก่อน
For customer who does not wear mask,
อ่าเขาหยอด น้องเขาหยอดตังค์
will be asked to wait at the designated area outside the store.
ไปแล้ว อ่า
Regularly wash your hands with alcohol sanitizers available in more locations throughout our store.
ดูนะครับ ปึ๊บ น้องบอกหยอดไม่ได้เขินอีก
Wear
อยากได้ปะ
ไม่ได้
gloves and use kitchen tongs when handling or picking fresh products.
เอามา มันต้องทำอะไรก่อน เลือกสินค้าก่อน หนูเอาอะไร อ่ะ
Thank you for your cooperation in preventing the spread of COVID nineteen
อ๋อ ต้องเลือกสินค้าก่อน
as to ensure the health and safety of our customers.
ขนม นี่เนาะ
Thank you.
ป๊อกกี้
ข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพของท่าน
อ่าเงินสดยี่สิบบาท
เมื่ออยู่ในสาขาของแมคโคร
อยากลองยา
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
อ่า ปึ๊บ
เนื่องจากในขณะนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็น
เลือกได้แล้ว
มันให้ทีละอันน่ะลูก
จำนวนมาก เพื่อเป็นการป้องกัน
ปึ๊บอ๋อนี่
ดูแลสุขภาพของท่านและส่วนรวม
ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ตู้เซเว่นเขา
บริษัทจึงขอความร่วมมือทุกท่าน
สุดยอดเลยเนี่ย
กรุณารับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสาขาทุกครั้ง
ปึ๊บ
และเพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพของท่าน ขอความร่วมมือทุกท่านกรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่
อ่า ครับ
ดึงเลย
ภายในสาขา
อันนี้หนูต้องดึง
และหากท่านลูกค้าไม่สะดวก
เปิดฝา
ของเราทำเป็นเหรียญ
ในการสวมหน้ากากอนามัย
เปิดฝานี่ป่ะเปิดฝาทางนี้ป่ะ
ทางเราขออนุญาตให้ท่านนั่งรอด้านหน้าสาขา
อ่า
ขอให้ท่านลูกค้าล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่วางไว้ตามจุดต่างๆในสาขา
นี่ตู้เขาเย็นลูก
อ้าว
เพื่อสุขอนามัยที่ดีกรุณาใช้
เอาอะไรอะล่ะเอาอะไรครับ
เลือกสินค้าต่อ
ถุงมือและที่คีบทุกครั้งเมื่อเลือกซื้อหรือหยิบจับอาหาร
เอาอะไรหนูเลือกเลย
อ่า
สด และอย่าลืมรักษาระยะห่างจากลูกค้าท่านอื่น
เอาขนม เอาเลยนี่
อย่างน้อยหนึ่งเมตร
นี่ครับต้องเลือกสิน
ในระหว่างที่ท่านอยู่ภายในสาขา
เลือกสินค้าก่อน แล้วเลือก
ทั้งขณะเลือกซื้อ
ใส่เงินเลย
จ่ายเงิน
สินค้าและเข้าคิวชำระเงินด้วยค่ะ
แล้วเราเอาอะไรเดี๋ยว
อ่า เอาอะไรดี
ขอบคุณในความร่วมมือ และขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ
นี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อยครับ
Dear valued customers, for your health and safety,
นี่นี่นี่
<laughs>
หาไม่เจอ
we kindly ask for your cooperation
น้องบอกว่าน้องก็ใหม่ เหมือนกัน
to measure body temperature before entering store.
นะครับ แล้วก็เราก็หยอดเลือกเอา
For customer who has high body temperature from thirty-seven point five
เออ แล้วที่อุ่นเขาจะทำยังไง อ่ะก็ไม่ได้อุ่นเหรอ
ต้องคนที่มีต้องคนที่มีนี่ไง
Celsius, will be asked to wait at the designated area outside the store.
อ๋อ นี่อ้าว เลื่อน แล้ว นี่ครับ ตู้เซเว่น
Keep a distance of at least one meter away from others while in store.
ใครอยากมา หยอดนะครับลองมา เล่นดูครับ อันนี้เล่น
Wear face mask at all times.
ได้มาหยอดอยู่ที่
เขา ใหญ่
For customer who does not wear mask, will be asked to wait at the designated area outside the store.
เขาใหญ่ แมคโครเขาใหญ่ ไม่เคย หยอดเหมือนกันนะครับ อ้าวเรียบร้อยนะ ครับ อ่าครับ
Regularly wash your hands with alcohol sanitizers available in more
ตู้เซเว่นนะครับ
แล้ว
locations
อ่า
เราเอาอะไร สรุป
throughout our store. Wear gloves and use kitchen
เอาอะไร
เอาอะไร เอาเลเหรอ
tongs when handling or picking fresh products.
เอาเลเหรอไหนอ่ะ
Thank you for your cooperation in preventing the spread of COVID nineteen
อันเนี้ยนะ
ป๊อกกี้เหรอ
as to ensure the health
ป๊อกกี้
อันนี้เหรอ
and safety of our customers.
เหรอ
อันนี้
Thank you.
ข้อแนะนำในการดูแลสุขภาพของท่านเมื่ออยู่ในสาขาของแมคโคร
อ้าว อันไหน อ๋อป๊อกกี้ อ้าว โอเค
เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
อ่าแล้วก็ จ่ายเงินสด
เนื่องจากในขณะนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
อ่าแล้วก็หยอดตังค์อ่าอั่งเปาหยอดตังค์ครับ
เพื่อเป็นการป้องกันดูแลสุขภาพของท่านและส่วนรวม
อ่าเปาหยอดตังค์ครับ
บริษัทจึงขอความร่วมมือทุกท่าน กรุณารับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสาขาทุกครั้ง
โอเค เรียบร้อย
และเพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพของท่าน
เอาเลื่อนขึ้นไปแล้ว
ขอความร่วมมือทุกท่าน
เลื่อนขึ้นไปแล้ว
กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในสาขา
ปึ๊บ นี่ครับ อ่า
และหากท่านลูกค้าไม่สะดวกในการสวมหน้ากากอนามัย
เรียบร้อยลงมาแล้วอ่าแม่
ทางเราขออนุญาตให้ท่านนั่งรอด้านหน้าสาขา ขอให้ท่านลูกค้าล้างมือบ่อยๆ
อ่า
ด้วยเจลล้างมือแอลกอฮอล์
เรียบร้อยแล้วครับ ใครมานะครับอ่าเทสเลยนี่เป็นอันเสร็จนะครับ
ที่วางไว้ตามจุดต่างๆในสาขา